ไปเราจะสร้าง ให้เราไปที่แอดมิน นะครับ เราจะสร้าง ฟอร์ม บันทึกข้อมูล บริษัทแม่นะครับ เพื่อจะมาเอามาออก ในใบกำกับภาษีทั้งหมดนะครับ ให้ไปที่แอดมิน ตอนนี้ก่อนจะไปที่แอดมินนะครับ ให้เราไปที่ RZTView 4 Ctrl C นะครับ คลิกที่แอดมินเอามาวางนะครับ กด F11 ที่ แอดมินนะครับ RZTView ดับเบิลคลิกนะครับ ลบไป Enter หนึ่งครั้ง ไปที่ส่งคืนกด F11 ครับ ไปที่ on dbl คลิกนะครับ Copy คำตรงนี้มานะครับ Ctrl C กด F12 กด F11 นะครับ อีเวนต์เดียวกัน Ctrl V มาวาง ตอนนี้ลบทิ้งนะครับ ตอนนี้แก้เป็น 6 เราจะสร้างฟอร์มนะครับ New Form กด F11 นะครับ ไปที่ property ชื่อ name tb นะครับ enter หนึ่งครั้ง ทำการ copy นะครับ Ctrl C Ctrl C ไปที่ on close พิมพ์นะครับ action เท่ากับ carefree ชื่อฟอร์มเท่ากับ ไฟล์ save all นะครับ Ctrl V มาวาง ทำการ add เข้า project project option ย้ายข้างครับ Shift F12 ไปที่ form cat ก็ได้นะครับ ไป copy skin มา2ตัว skin นะครับ se skin form 1 กับ se skin engine 1 Ctrl C กด F12 คลิกที่ company นะครับ Ctrl V มานะครับ ฟอร์มนี้คงเป็นฟอร์มเล็กๆนะครับ กด F11 ครับ ไปที่ border icon ไม่ต้องนะครับ เสร็จแล้วให้ไปที่ company บอกว่า บริษัทแม่ ไปที่ Key Preview Position Show Hint นะครับ Use Data Module เข้ามา ไปที่ RZ Less นะครับ Display เอา label มาวาง 1 นะครับ รหัส ชื่อ ที่อยู่ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี แล้วก็รูปภาพนะครับ เป็นโลโก้ กด F11 ที่ RZ Label 1 Caption นะครับว่า รหัส ชื่อนะครับ ที่อยู่ เลขที่ผู้เสียภาษี โลโก้ รูปโลโก้บริษัทนะครับ ไปที่ Red Button นะครับ กดชิปค้างเลือกที่ปุ่มนี้นะครับ บันทึก ไม่บันทึกนะครับ ลบ 3 ตัว คลิกเมาส์ขวาตัวนี้เลือกบันทึกนะครับ ตัวที่ 2 บอกว่าไม่บันทึก ตัวที่ 3 เลือกว่า delete เอา ADO มาวางนะครับ คลิกตรงนี้ คลิกเมาส์ขวาเลือก Data Access เอา Data Source มาวาง ให้ ADO Query 1 นะครับ Property ชื่อ Connection เลือกไปตัวนั้นนะครับ แล้วก็ Cursor Type เป็น Static รันโปรแกรมหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อจะเราจะสร้างตาราง ไปที่ตัวนี้นะครับ ชื่อ Company Copy นะครับ มาที่แฟ้มสร้างตาราง Ctrl V มาวางนะครับ กด Picture คือโลโก้นะครับ เป็น Image เสร็จนะครับ ปิด ไปที่ BDE นะครับ เอา Query มาวาง1ตัว คลิกเมาส์ขวาที่ Query 1 SQL Builder Database Name นะครับ เลือกเป็น TB Company นะครับ เลือกทั้งหมด ไม่ต้องซอสครับ บริษัทแม่เราจะใส่ได้อันเดียวนะฮะ คลิกที่ Query 1 นะครับ ไป Copy คำสั่ง SQL Ctrl C นะครับ ไปที่ ADO Query 1 กด F11 Property ตัวเดียวกันคือ SQL Ctrl V มาวาง ให้ Data Source 1 มองไปที่ Data Set คือ ADO Query 1 นะครับ ไปที่ Standard เอา Action List มาวาง ดับเบิลคลิกที่ Action List คลิกเมาส์ขวามือ New Standard Action เลือกไปเป็นคำว่า Delete Post นะครับ Cancel กดโอเคครับ ทำแถบสีกด F11 เลือก Data Source เป็น Data Source 1 กด Delete นะครับ เขียนแคปชั่นว่าลบ Post นะครับ กด F11 เข้าไปที่ตัวเดิมบันทึก Cancel บอกว่ายกเลิกไม่บันทึกแล้วกันนะครับ ไปที่ปุ่มแรกนะครับ เลือกคำว่า post undo ก็บอกว่า cancel นะครับ อันที่ 3 บอกว่า delete ไปที่แถบของ Raise Edit มาขวามือนะครับ เอาตัวนี้มาวางหนึ่งตัว ตัวที่ 2 นะครับ ชื่อที่อยู่ขอไป RTF นะครับ เลขประจำตัวผู้เสียภาษีมาตรงนี้นะครับ ส่วนรูปถ่ายให้ไปที่นะครับ Express DB Editor 4 นะครับ เอาคำว่า CX Image มาวาง กดตัวนี้ 3 ตัวก่อนนะครับ กด F11 Data Source คือ Data Source 1 รหัสนะครับ กด F11 เลือก Field ก่อน Field คือ ComID นะครับ ComPID ชื่อก็ ComPName ที่อยู่ Com Address นะครับ ผู้เสียภาษี ผู้เสียภาษีต้องเลือกด้วยนะครับ ถ้าไม่มีต้องเลือก Field Data Source ก่อน Tag NO นะครับ เลื่อนตรงนี้มานะครับ อาจจะเกะกะตอนที่เราออกแบบ กดชิปค้างไว้นะครับ ลากตรงนี้ ตอนนี้ก็เลื่อนมาทางนี้หน่อยนะครับ ที่อยู่ยาวๆนิดนึงนะครับ รูปถ่ายกด F11 นะครับ ที่ CXDB Image กด 11 ไปที่ property ชื่อ Data Binding Data Source เลือก Data Source 1 Data Field เลือกไปที่โลโก้นะครับ ไปที่ Parent Color ก็กดนะครับ ไปที่ Property นะครับ เลือกกราฟิก เลือกเป็น JPEG นะครับ Stretch ให้เป็น True กดที่ Style นะครับ ให้เลือก Shadow นะครับ ส่วน Border Style ขอเป็น 3D ธรรมดาก็พอนะครับ รูปถ่าย ลากอย่างนี้ครับ กด Ctrl คลิกเมาส์ขวาเลือก Position Align Align เป็น Right นะครับ คลิกขวากด Ctrl ลากมา ปรับแต่งนะครับ ไปที่โลโก้อีกครั้งขอเป็นที่ Color นะครับ เป็น False ดีกว่านะครับ Parent Color เป็น False ไว้ ไปที่ Red Display นะครับ ไปตัวที่ RZ McAfee วางนะครับ กด F11 พิมพ์แคปชั่นว่า เลือกรูป ถ่าย คลิกเมาส์ขวามือนะครับ ไปที่ Frame Style เลือกเป็น FS None ไปนะครับ ประมาณตรงนี้ก็ได้นะครับ กด F11 นะครับที่ฟอร์ม Event ชื่อ On Show ดับเบิลคลิกขึ้นมานะครับ Ctrl J with เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ Ctrl J แล้วก็ with ADO Query 1 Code นะครับ Prepare Open if ado dot eof นะครับ then ado dot insert else นะครับ บอกให้ edit Ctrl V มาวางนะครับ edit นั่นหมายความว่านะครับจะเพิ่มได้แค่ record เดียวเท่านั้นนะครับ Shift F12 ครับ Copy ชื่อฟอร์ม ไปที่ Main Menu ไปที่ Admin กดดับเบิลคลิกที่ Admin นะครับ ตรง text เนี้ยนะครับพิมพ์ว่า กำหนดข้อมูล บริษัทแม่นะครับ Apply โอเคนะครับ คลิกกด F11 Event ชื่อ on dbl ดับเบิลคลิก if กด space bar T นะครับ Ctrl V กับ 1 application dot create form นะครับ ใส่ตัว T ใส่เครื่องหมายคอมมานะครับ dot show modal กด Ctrl F9 ตอบ yes นะครับ Shift Ctrl S หน่อยครับ กด F9 ครับ รันโปรแกรมนะครับ มาที่กำหนดข้อมูลแม่นะครับ กดเพิ่ม Shift F12 ครับ กลับไปที่ฟอร์มคือ TB Company ครับ ลองแก้ตรงนี้นะครับ Record เขา เท่ากับ0 then กด F9 อีกครั้งนะครับรันดู Record เขาก็คือนับจำนวน Record มาพิมพ์นะครับ บริษัท ของเรา จำกัด Enter ได้ไหมครับ Enter ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปใส่ตัวนั้นนะครับเราไม่บันทึกก่อน ให้เราไปที่คู่มือนะครับ แท็บนะครับ Copy ตรงนี้มา กด F11 ที่ฟอร์ม Event ชื่อ on key press Ctrl V นะครับมาวาง ลบ เซตทำสีด้วยนะครับ กด F11 Property ชื่อครับตัวนี้ไม่ได้นะครับต้องได้3ตัว1 2 3 4เพราะเป็นคนคอมนั้นคนละประเภทกัน ออกเป็นสีเหลืองนะครับ แท็บตรงนี้รหัสกด F11 นะครับ Property ชื่อ Enable ให้เป็น 12 คลิกเมาส์ขวาที่ฟอร์มนะครับ แท็บ Order อันนี้เลื่อนไปนะครับ ตัวแรกที่ขึ้นมาคือ 1 2 3 รูปถ่าย ที่อยู่ก่อนนะครับแล้วก็รูปถ่าย ตัวนี้ตัวแรกครับใส่ท้ายสุดเลยนะครับเพราะไม่ได้ใช้ คลิก Ctrl S นะครับ ตรงนี้คลิกมาพร้อมกันกด F11 cursor ต้องเป็นรูปมือ เราไปแก้ตรงนี้ครับ Tab to Enter ให้เป็น True กด F9 นะครับ รันโปรแกรมอีกครั้งหนึ่ง นะครับใส่เข้ามาแล้วพิมพ์นะฮะบริษัท ของเรา จำกัดนะครับ Enter ลงมา ที่อยู่ก็ 39 ครับ หมู่ 10ถนน ตลิ่งชันนะครับ สุพรรณบุรี พิมพ์ไปเรื่อยนะครับ ตำบล บางแม่นาง อำเภอบางใหญ่ จังหวัด นนทบุรี ครับผู้เสียภาษีก็ใส่เข้าไปครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 รูปถ่ายคลิกเมาส์ขวานะครับโหลด เราก็ไปดูโลโก้นะครับ มันจะรับเฉพาะ JPEG นะครับ สมมติชื่อเดี๋ยวนะครับเลือกรูปถ่าย รูปนี้มานะครับจากนั้นกดบันทึก ก็ปิดนะครับ